กลางวันนะคะ
Soft and raw.
อร่อยกันค่ะ เริ่มหิวแล้วค่ะ ในการเดินทางไปทาวน์ฮุนหรือแอร์วอล์กนะคะ สองข้างทางจะมีป้ายเตือนนะคะ ว่าขับรถในประเทศออสเตรเลียจะขับรถในเลนซ้ายมือนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุค่ะ
น้ำมาลาดตรง
เดี๋ยวก่อนก็ได้มั้งกินก่อนป่ะ อันนี้เราแวะทานข้าวเที่ยงกันนะคะ เราจะเอ่อจะแอร์วอล์กมานะคะ นี่ค่ะ ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ เดี๋ยวนะคะ ฝนเสบียงกันค่ะ ฝนยังตกอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เคยไฟไหม้นะคะ มีห้องน้ำด้วย ออกจากแอร์วอล์กเพราะในแอร์วอล์กตอนนี้คนเริ่มเยอะก็เลยต้องเปลี่ยนที่นั่งกินข้าวกันนะคะ มันก็โอเคค่ะ เพราะเราทำอะไรมากันเองนะคะ กลางวันนะคะ
Soft and raw.
อร่อยกันค่ะ เริ่มหิวแล้วค่ะ เกือบบ่ายโมงครึ่ง
โอ้
พี่พองก็แผนกเพกนะคะ พวกพิมพ์ก็แผนกกินค่ะ
กินไปเหมือน
กินมะละกอก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะกินด้วย
เดี๋ยวหมดนะคะ อันนี้ผู้ผู้ชายเขาก็ไปดูกันต้นมงต้นไม้กันนะคะ มีที่ล้างมือด้วยนะคะ ล้างอุปกรณ์นู่นนี่แล้วก็แคมป์ไฟ คิดว่าหน้าร้อนที่นี่คนเยอะนะคะ ทำความสะอาดตลอดเลยเนาะเนี่ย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 แกเห็นแล้วแกทนไม่ไหวค่ะ
ไม่ก็เอาเสื้อเอาอะไรถอดออกแล้วก็เช็ด
ไปเดี๋ยวเราไปเดินเข้าห้องน้ำ
มันต้องสปอร์ตพอ
เดินดูแม่น้ำก่อนไหมพี่ ไปไหมไปไหมค่ะ ที่นี่จะแบ่งห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะคะ หลังจากอิ่มก็เข้าห้องน้ำค่ะ เนี่ยนะ Walk around there?
Right? Yeah, well, come on, use your camera and I'll show me how it's done.
Walk around there. I can.
Well, come on.
You sure?
Yep.
Okay. อ๋อสวยงามนะคะ สวยเนาะพี่เนาะหลังกินกินอิ่ม <laughs> ก็จะเอาถ่ายรูปกันต่อนะคะ เห็นไหมคะแม่น้ำเนาะ
สุดนะ
นี่นะคะ ก็จะเป็นเกาะอ่าก๊อกน้ำนะคะอ้าวมีแค่สองถุงเหรอ
อ้าวก็มาแค่นี้ก็ไปแค่นี้อ๋อมีใครจะสนใจจะข้ามไหม
อ๋อ
hundred dollar
จริงป่ะ
จริงจริง
<laughs> ป่ะป่ะป่ะพี่
ถ้าถ้าถ้าข้ามได้เอาไปเลย
รองเท้านี้ข้ามไม่ได้เนี่ย สภาพรถนะคะ เพราะเมื่อวานลุยนะคะ เดี๋ยวเราจะไป
ขอน้ำขวดหนึ่งพี่
อ่ะ ได้เลยค่ะ เอาเลยค่ะ
อ๋ออยู่ในนี้เหรอ
จ้ะ อยู่ในนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดินผ่านพอดีเลยนะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ Thank you. ออกแล้วนะคะ อันนี้เราก็ออกจาก Air Walk แล้วนะคะ
This is where the tree went across the road.
Yeah, ah, yeah, that one last time.